พนักงานสอบสวนฆ่าตัวตายอีกราย ภูมิธรรมจะแก้อย่างไร พันตำรวจเอกวิรุตม์บอก ปัญหาพนักงานสอบสวนฆ่าตัวตายคนแล้วคนเล่า ก็เพราะไม่มีใครเอาใจใส่ต่อปัญหาการทำงานของพวกเขาอย่างแท้จริง มีแต่คำพูดลวงโลก ว่าเป็นงานที่มีความสำคัญกันอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดเวลา ปัญหาใหญ่ไม่ใช่เรื่องงานมากหรืองานหนักแต่เป็นเพราะพวกเขาต้องทำงานอยู่ภายใต้ระบบการปกครองตามชั้นยศและวินัยแบบทหาร โดยมีคำสั่งและระเบียบที่มิชอบด้วยกฎหมาย หรือแม้แต่โง่ๆ สร้างความเสียหายต่อประชาชนมากมาย ทำให้ตำรวจผู้ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนประเทศไทย ไม่สามารถทำงานกันอย่างตรงไปตรงมาตามตัวบทกฎหมายได้ เช่นการถูกสั่งไม่ให้รับคำร้องทุกข์จากประชาชน เพื่อลดสถิติคดีอาญา ส่งผลทำให้หลายคนถูกร้องเรียนเดือดร้อน ต้องถูกลงโทษทางวินัย หรือแม้แต่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญากันมากมาย นอกจากนั้น พนักงานสอบสวนส่วนใหญ่ ผู้สำเร็จการศึกษาสาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัย ยังเป็นกลุ่มตำรวจที่ไร้อนาคต ทำงานสอบสวนกันนานแค่ไหน ก็เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน หัวหน้าสถานีไม่ได้ เพราะไม่มีเส้นสาย และพรรคพวกเหมือนตำรวจที่จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ซึ่งชอบทำงานสืบสวน หรือแม้แต่จราจรที่มีรายได้โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ทางแก้ไขแท้จริงคือ ต้องปฏิรูปตำรวจ โดยแยกงานสอบสวนออกไป ให้มีสายการบังคับบัญชา และระบบการปกครองต่างหาก สามารถเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนระดับสถานีและจังหวัดได้ ทำงานสอบสวนภายใต้คำสั่งของอัยการ ผู้มีหน้าที่ฟ้องคดี ส่วนหัวหน้าสถานีหรือหัวหน้าตำรวจจังหวัด ผู้ไม่มีความรู้ทางกฎหมาย ไม่ให้มีอำนาจสั่ง หรือควบคุมงานสอบสวนให้ทำงานตรวจตราป้องกันอาชญากรรมเป็นหลัก